ฮัลโหลเว้ยแกเฮ้ยคือจะบอกว่าวันนี้พี่ซินเหนื่อยใจมากค่ะ เหนื่อยใจมากเลยที่เห็นข่าวที่บางบริษัทเนาะเอกชนในเมืองไทยหรืออะไรก็ตามนะ วัดค่าของคนวัดค่าความสามารถจากมหาวิทยาลัยที่คุณจบ เฮ้ย พวกแกเป็นไรกันวะผู้บริหารหนีแตกเป็นไรกันอย่าโลกสวยมากพวกนี้สวยกว่าโลกอยู่แล้วแก get ไหมและพี่ซินุจะบอกเลยนะคะว่าพี่ซินุก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่จบจากราชภัฏสวนดุสิต คำว่าราชภัฏก็แปลความหมายตรงๆว่าเป็นคนของแผ่นดินค่ะ get ไหมแก ไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยก็ตาม ทุกคนเท่าเทียมกันเนาะทุกคนก็คือคนเหมือนกัน มหาวิทยาลัยสอนให้คนเป็นคนดีคนเก่งมีความสามารถ และอีกอย่างที่พี่ซินุภูมิใจมากเลยแก แก get ไหมว่าฉันรับปริญญา และฉันก็รับกับพระบรมโอรสาธิราชด้วย และฉันก็ภูมิใจมาก ฉันภูมิใจในความเป็นราชภัฏของฉัน และฉันจบจากสวนดุสิต ฉันรักเพื่อนรักน้อง รักพี่ รักครูบาอาจารย์ให้ความเคารพ รักทุกคนที่เป็นราชภัฏแก get ไหม อย่ามาวัดค่าของคนวัดความสามารถที่มหาวิทยาลัยเลยค่ะ พี่รู้เวลาเดินเข้าไปสมัครงานและยื่นเรซูเม่ไป จบจากราชภัฏเขี่ยไปข้างๆอีสัตว์อุ๊ย oh my god ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ อีดอก คือไม่ควรที่จะมาทำอย่างนั้น ต้องวัดคุณมา interview กันสิ คุณต้องมาทำงานก่อนสิ มันมี probation 3 เดือน 4 เดือน ที่คุณต้องวัดความสามารถแต่ละคน บางคนจบสูงจบนอกจบหีแต่อะไรกันมาทำงานไม่ได้เพราะอะไร อีโก้สูงไหมคะ แต่เด็กราชภัฏพูดเลยเนี่ยการันตีได้เลย น้ำหน้าอย่างเงี้ยเนี่ย ความสามารถมีแบบเนี้ย แก get ไหม มีความสามารถค่ะ ไม่ได้มีสมองกวงๆนะ ไม่ได้มีสมองไว้เซ็นเช็คละกลับบ้านไปนอน อีบ้า แกมันไม่ใช่งานเฮ้ยพี่ซินุรู้สึกว่ามันจะดุดันเกินไปแล้วพี่ซินุไม่เคยต้องอะไรอย่างนี้เลย แกต้องเข้าใจกูไหม get ไหมอย่ามาวัดค่าของคนจากมหาวิทยาลัยขอร้องค่ะ อย่าให้พี่ซินิวจะต้องไปถอนเงิน 17 บาท 25 สตางค์จากธนาคารมึงเลย เหนื่อยแก ฉันต้องจ่ายเนี่ยต้องเติมน้ำมันอีก ต้องขับรถไปเนี่ย ฉันอยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยต้องขับไปเซ็นลาดแล้วก็ต้องไปปิดบัญชีไป ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจให้ดูบัตรประชาชน ซึ่งตอนนั้นฉันไม่ถ่ายบัตรประชาชนแล้วแบบ มันนางง่าบานฉันอายแก get ไหมอ่ะอยากให้ฉันต้องไปถอนเงินออกมาเลยเหนื่อยค่ะ เนาะไม่ว่าจะบริษัทอะไรก็ตาม กรุณาดูที่ความสามารถของแต่ละคน อย่ามองอยู่ที่มหาวิทยาลัย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เรียนมหาลัย แต่เขารวยก็มีเนาะ ไม่ได้จบมหาลัยดัง ๆ เขารวย เขามีเงิน เขาเป็นคนดี ไม่ฆ่าคน ไม่ทำให้คนเดือดร้อน ดูตรงนี้ค่ะ เพราะอะไร ทุกคนเท่าเทียมกัน และทุกคนก็คือคน you know คน human อยู่เนี่ยคนเนี่ยมันนัวๆน้ำกันนะเข้าใจบอ โอ้ยอย่าให้มาศูนย์ได้เข้าใจบอ เออ เปลี่ยนความคิดสมัยนะคะ ผู้บริหารหีแตดหลาย ๆ คน อย่ามั่นกระโหลกยิบยิบโอเคนะคะ พี่นิวก็อยากให้ทุกคนรักกันคอยเพราะเราคือคนไทยเหมือนกันเนาะโอเคนะ เก็บตัวก่อนนะ